สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ย เรามองเทรดในกรอบ sideway นะคะ เราให้กรอบ หนึ่งห้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสี่ห้า จุดนะคะ ก็มองว่า Set Index ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย เราพยายามปรับตัวขึ้นทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดมา สาม ครั้งแล้วนะคะ ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า Set Index กำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวสร้างฐานอยู่เพื่อสะสมกำลังก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยที่แวดล้อมตลาดเนี่ยจะผลักดันไปในทิศทางใดที่ชัดเจนมากกว่ากัน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่ดูโดดเด่นเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ถึงแม้ว่าเช้านี้นะคะ ทางประธานาธิบดีว่าที่ประธานาธิบดีนะคะ คือโจไบเดนเนี่ยได้ได้มีการประกาศตัวตัวแผนเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของเขาออกมาตามกำหนดนะคะ ซึ่งก็เขาเรียกแผนอันนี้ว่า American Rescue Plan นะคะ ซึ่งออกมาจะมีสอง step นะคะ ระลอกแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นสภาพคล่องทั้งหมดนะคะ แล้วระลอกต่อไปเนี่ยจะเป็นมาตรการในระยะระยะที่ยาวขึ้นนะคะ จะมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างงานปฏิรูปโครงสร้างทางด้าน ปฏิรูปเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสิ่งแวดล้อมหรือว่าความเท่าเทียมกันของเชื้อชาติก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าใน step แรกที่ประกาศออกมาต้องบอกว่าไม่ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะ ก็เป็นเรื่องของตัววงเงินมาตรการเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดว่าน่าจะคงอยู่ราวๆนี้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เป็นมาตรการขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเรื่องของการเพิ่ม ตัวเช็คเงินสดนะคะ ที่จะให้อย่างปลายปีที่แล้วอนุมัติมา หกร้อย ดอลลาร์นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็เพิ่มอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เป็น สองพัน นะคะ รวมแล้วเป็นเช็ค สองพัน นะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องกำลังซื้อให้กับประชาชนตอนนี้นะคะ ก็เป็นการอัดฉีดเงินเข้าไปนะคะ เรื่องของการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะคะ เป็น สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์หลักๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่มีการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตลาดค่อนข้างจะตอบรับ น้อยนะคะ มีการ sell on fact มาด้วยซ้ำนะคะ เช้านี้เนี่ยดูการตอบรับของตลาดในภูมิภาคที่เปิดก่อนเนี่ยค่อนข้าง อิงตอนแรกๆบวกเล็กน้อยนะคะ หลังจากประกาศแผนหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะมีการขายทำกำไรกันออกมานะคะ เช่นเดียวกับตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีการปรับตัวเนี่ยกลับมาอยู่ในแดนลบเล็กน้อยนะคะ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยคงเป็นลักษณะของ neutral ตลาดอาจจะแกว่ง sideway เพราะว่ายังไม่ได้มีความแปลกใหม่หรือว่า ปัจจัยใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในขณะที่ปัจจัยเดิมๆเนี่ยยังคงอยู่ระหว่างเรื่องของการที่จะต้อง ติดตามหรือว่าเฝ้าระวังต่อไปนะคะก็ยังให้น้ำหนักกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ต่อไปนะคะซึ่งอัปเดตความคืบหน้านะคะทั้งในส่วนของในประเทศเราแล้วก็ความคืบหน้าของวัคซีนให้ฟังกันสักเล็กน้อยนะคะอย่างตัวในประเทศของเราก็ถือว่ามีสัญญาณที่เริ่มดูดีขึ้นนะคะถ้าดูจากตัวเลขที่รายงานออกมาในแต่ละวันเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศอันนี้คือตัดจำนวนผู้ที่ถูกเข้าไปตรวจสอบแบบเชิงรุกนะคะเอาแค่ที่ผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยก็เมื่อวานนี้ประกาศออกมาเจ็ดสิบแปดรายนะคะก็ถือว่าลดลงเป็นวันที่หกนะคะก็ยังคงเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าสบคเนี่ยก็ยังไม่ได้ไว้วางใจนะคะก็ขอใช้เวลาระหว่าง สองสัปดาห์ข้างหน้านะคะระหว่างวันที่สิบแปดจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เนี่ยในการประเมินตัวสถานการณ์นะคะว่าเรายังคงจำเป็นต้องใช้มาตรการในการเข้มงวดแบบนี้หรือในทางกลับกันถ้าตัวเลขในช่วงสองสัปดาห์นี้ไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม มาตรการเข้มขึ้นมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะฟันธงออกมาได้ว่าจะเป็นทางบวกจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นทางลบนะคะแต่ในเบสเคสที่เราคาดการณ์นะคะเราก็ยังมองว่าระยะเวลาสองสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ เป็นกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนที่จะเพียงพอขนาดนั้นก็เป็นไปได้นะคะว่าในเบสเคสแล้วเนี่ยจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตรการเลยก็คืออาจจะขยายระยะเวลาของมาตรการณปัจจุบันเนี่ยออกไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อประเมินใหม่ในเดือนหน้าก็เป็นได้นะคะแต่ว่าถ้า ตัวเลขดีขึ้นจริงๆลดน้อยลงจนแบบไม่พบผู้ติดเชื้อหรือว่าน้อยลงมากอย่างมีนัยยะเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาจะรีบผ่อนคลายตัวมาตรการ ในความเข้มงวดตรงนี้ลงนะคะแต่ว่าในทางกลับกันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ถ้าเกิดมีการพบเชื้อในจุดใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะตรงนั้นก็อาจจะต้องมีมาตรการที่เข้มขึ้นแต่ตอนนี้เบสเคสเรายังมองว่าอาจจะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวมาตรการนะคะในส่วนของ ตัววัคซีนนะคะก็ ใช้ไปแล้วสาม บริษัทนะคะ มีการ approve ออกไปให้ใช้นะคะก็ตอนนี้เป็น Johnson and Johnson นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่สี่นะคะที่ทั่วโลกกำลังจับตามองเพราะว่าแตกต่างจากเจ้าอื่นๆเพราะว่าฉีดไปต้องต้องการฉีดแค่หนึ่งโดสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้พอสมควรนะคะแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยคงต้องจับตามองกันต่อไปนะคะณตอนนี้อยู่ในเฟสสุดท้ายนะคะก็บอกว่า ประสิทธิภาพเนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะตั้งเป้าไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นให้มีประสิทธิภาพสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผลการทดลองที่ประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าจากจำนวนผู้เข้าทดลองทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ยี่สิบภายในยี่สิบเก้าวันนะคะแล้วก็ภูมิคุ้มกันตรงนี้เนี่ยอยู่เต็มเจ็ดสิบเอ็ดวันของการทดลองเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมีความหวังในเชิงบวกอยู่นะคะสำหรับตัววัคซีนนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นในระยะสั้นเรามองว่ายังไม่ได้มี catalyst ใหม่ที่โดดเด่นมากวันนี้คงแกว่งออกข้างนะคะตามกรอบที่บอกไปในช่วงต้นเพื่อนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้หลังจากที่ตลาดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องเทรดระมัดระวังมากขึ้นนะคะจะเห็นสัญญาณว่า นักลงทุนกลุ่มหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือว่าต่างชาติเนี่ยสลับกันซื้อสลับกันขายนะคะแล้วก็ปริมาณเวลาขายออกมาขายเยอะมากกว่าปริมาณที่ซื้อในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นต่างชาติในวันก่อนหน้านั้นเนี่ยกับสถาบันเนี่ยก็ขายกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เมื่อวานนี้สถาบันขายออกมาค่อนข้างเยอะนะคะส่วนต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อในจำนวนที่มากเท่ากับที่เคยที่เคยซื้อในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวานรู้สึกจะเหลือประมาณสักแปดร้อยกว่าล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นเห็นสัญญาณของการพอชบางอย่างเหมือนกันนะคะในกลุ่มนักลงทุนหลักเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าตลาดอาจจะไม่ได้ขยับไปไหนไกลการเก็งกำไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเอ่อมีการเลือกแบบเป็นปัจจัยหุ้นที่มีปัจจัยหนุนเฉพาะตัวหรือว่าตอบรับกับมาตรการที่ มีอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะ character หนึ่งที่ต้องจับตาในช่วงนี้ก็คือควรจะต้องเป็นงบที่หุ้นที่มีงบที่มี ที่คาดการณ์ว่าจะมีงบไตรมาสสี่ที่ดีและโดดเด่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เราคัดมาให้นะคะสองตัวนะคะก็ อยู่ในกลุ่มที่เป็นปัจจัยที่มีปัจจัยเฉพาะตัวหนุนนะคะอย่างเช่นตัว เอ็น อี อาร์ นะคะ ก็มองว่าจะได้รับผลบวกนะคะจากเรื่องของ ตัวเลขยอดขายรถยนต์ในจีนนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างตัวเลขล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแปดเดือนติดต่อกันนะคะก็ การเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยทำเป็นประโยชน์ต่อ เอ็น อี อาร์ นะคะเพราะว่ามีลูกค้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดดังกล่าวนะคะแล้วก็ถ้ามองในแง่ของ ตัวงบ การเงินนะคะที่จะประกาศนะคะอย่างของไตรมาสที่สี่เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นทั้งในเชิงของยอดขายแล้วก็กำไรด้วยนะคะคาดว่าจะสามารถเติบโตได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะในแง่ของปริมาณขายนะคะก็มีวอลุ่มเพิ่มขึ้นเพราะว่าได้มีโรงงานใหม่เนี่ยเริ่มผลิตมากขึ้นนะคะในส่วนของตัวราคาขายของนะคะราคาก็ได้ผลบวกจากราคายางที่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มเรื่องของ margin ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ยังมีการโอนกลับรายการพิเศษจากไฟไหม้เข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะส่งเสริมให้งบ สี่ คิว น่าจะออกมาค่อนข้างดีนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเข้ามาวันนี้นะคะเป็นตัว ที เอ ซี ซี นะคะก็ มองว่า ในแง่ของ ผลได้จากตัวมาตรการนะคะที่ประกาศออกมาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าช่วยเหลือสภาพคล่องของรัฐบาลในช่วงนี้นะคะของเรานะคะตัว ที เอ ซี ซี นะคะเป็นหนึ่งในกลุ่มน้ำที่มองว่าน่าจะได้ประโยชน์นะคะจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคนะคะ ในประเทศนะคะก็จะก็ก็มองว่าเห็นว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็ขึ้นมา หลายวันแล้วเหมือนกันแต่ว่าตัว ที เอ ซี ซี เนี่ยราคาต้องบอกว่าค่อนข้าง laggard เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นที่วิ่งขึ้นไปมากก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะในการเข้ามาเก็งกำไรแล้วถ้ามองในเรื่องของคาดการณ์ของกำไรในไตรมาสที่สี่นะคะก็คาดว่าน่าจะทำ new high ได้นะคะจะปรับตัวดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะตามแนวโน้มของรายได้แล้วก็ margin ที่ดีขึ้นนะคะบวกกับว่าไม่มี one time item ที่คอยกดดันเหมือนไตรมาสก่อนนะคะ การคุม เอส จี แอนด์ เอ ที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีนะคะ เป็นหุ้น สอง ตัวที่เราค่อนข้างชอบนะตอนนี้นะคะ ก็แนะนำ เอ็น อี อาร์ กับ ที เอ ซี ซี เป็น Pick of the Day ในวันนี้นะคะ ส่วน Technical Pick วันนี้ สาม ตัวนะคะ ก็จะมีตัว เอ ยู นะคะ ซี พี เอฟ แล้วก็ตัว ที เค เอ็น ค่ะ
ตัว Mac Group นะคะเมื่อวานก็มี conference call เป็นการ preview ไตรมาสสองของเขาสิ้นสุดธันวาคมปี หกสาม ก็มองยอดขายในไตรมาสสองเนี่ยนับเป็น high season มีการขยายตัวได้ดีในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาก็มีผลกระทบจากเรื่องการระบาดของโควิดประมาณ สิบ วันก็ส่งผลให้โดยรวมแล้วเนี่ยรายได้เทียบ year on year แล้วทรงตัวซึ่งก็ถือว่ายังค่อนข้างสูงนะคะ Q เอ่อแต่เติบโตได้ดี Q on Q ยอดขายออนไลน์เนี่ยยังโตสูงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ช่วยลดแรงกดดันจาก Same Store Sales Growth ที่ติดลบมากขึ้นจาก หนึ่ง คิว หกสี่ ซึ่งตอนนั้นลบไปประมาณ สี่จุดสี่ ไตรมาสสองเนี่ยถ้าไม่ได้นับออนไลน์เนี่ยจะลบ Same Store Sales Growth จะลบไปเป็นเอ่อ Single High Teen นะคะก็อาจจะประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อทางด้าน Gross Profit Margin ก็ถือว่าทำได้ดีใกล้เคียงกับในไตรมาสที่แล้วที่ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นผลจากการปรับ Product Mix แล้วก็คุมเอ่อ Promotion ใช้เท่าที่จำเป็น ขณะที่ค่าใช้จ่ายขายและบริหารก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องการลดค่าเช่าพื้นที่อยู่นะคะโดยรวมแล้วเราคาดการกำไรไตรมาสสองเอ่อปี หกสี่ สิ้นสุดธันวาคมปี หกสาม เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ ค่าคาดการไตรมาสสองเนี่ยทำให้คาดกำไร ครึ่งปีแรก หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทเทียบเท่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการของเราทั้งปีโดยมองว่าแม้มีความเสี่ยงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่การปรับโครงสร้างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ แม็ก มีความพร้อมในการรุกธุรกิจมากขึ้นโดยผู้บริหารเคยตั้งแจ้งเป้ารายได้ปีนี้ว่าจะโตได้ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Net Profit Margin อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้โดยรวมแล้วยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อ แม็ก นะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบสอง บาทก็คงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเอราวัณนะคะก็คาดกำไรขอไปค่ะคาดไตรมาสสี่นะคะจะขาดทุนอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทนะคะจากกำไรสุทธิไตรมาสสี่ของปีหกสองนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทนะคะแต่ว่าเทียบกับไตรมาสสามของปีนี้ของปีหกสามนะคะก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะหลักๆก็มาจาก เข้าสู่ฤดูกาลของท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีวันหยุดยาวจำนวนมากนะคะซึ่งทำให้คนเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวในประเทศกันมากขึ้นนะคะบวกกับได้แรงหนุนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะซึ่งในไตรมาสสี่นี้ก็รับรู้เข้ามาแปดสิบล้านบาทนะคะจากทุกกลุ่มโรงแรมที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะแต่ทางนี้ก็มาสะดุดในช่วงของกลางเดือนธันวาคมนะคะหรือว่าตั้งแต่ตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากในจังหวัดสมุทรสาครนะคะส่งผลให้ตัว occupancy rate นะคะอยู่ลดลงนะคะอยู่ที่เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ RevPAR ติดลบ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตัวของ Hop Inn ในไทยยังฟื้นตัวได้ดีนะคะแล้วก็มีการเปิดเพิ่มอีกสองแห่งแต่ว่าฟิลิปปินส์นะคะค่อนข้างที่จะทรงตัว Q on Q นะคะซึ่งแม้ว่าจะเปิดโรงแรมเต็มไตรมาสนะคะแต่ว่ารับลูกค้าได้ในจำกัดนะคะเฉพาะที่มีความจำเป็นต้องเดินทางเท่านั้นนะคะสำหรับ เอส จี แอนด์ เอ ก็คาดจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย Q on Q นะคะแต่ว่าลดลงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ทางฝ่ายก็มองการกลับมาระบาดรอบใหม่นะคะครั้งนี้ก็อาจจะทำให้แนวโน้มผลประกอบการแล้วก็ sentiment การท่องเที่ยวในประเทศชะลอตัวนะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อการเปิดประเทศที่ล่าช้าออกไปนะคะจากเดิมที่คาดจะเปิดในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทางนี้ก็คาดปีหกสี่นะคะจะส่งผลให้ตัวเอราวัณขาดทุนเพิ่มขึ้นนะคะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า พันล้านบาททางฝ่าย นะคะราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สามบาทสิบ ค่ะ
ค่ะ ต่อที่คอมเซเว่นนะคะ วันนี้นะคะ ก็ทางด้านชัยโยนะคะ ก็มีการขาย big lot นะคะ ให้กับผู้บริหารเซเว่น เอ้ย ให้ผู้บริหารคอมเซเว่นนะคะ ขอโทษทีค่ะ ก็ในส่วนของตัวชัยโยเองก็มีการแจ้งต่อตลาดนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะ หลังนายสุขสันต์ยศสินนะคะ ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของชัยโยนะคะ ได้ขาย big lot หกสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะคะ ให้แก่นายสุระคณิตทวีกุลนะคะ แล้วก็นายแพทย์พงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีนะคะ คนละ สามสิบสามจุดห้า ล้านหุ้นนะคะ ในราคาหุ้นละ เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์นะคะ ก็ทั้งนี้นะคะ ภายหลังการขายหุ้นดังกล่าวนะคะ ทางด้านนายสุขสันต์ก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของชัยโยนะคะ โดยมีสัดส่วนก็เหลือ สี่สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่ชำระแล้วนะคะ ขณะที่ทางด้านนายสุระธนิตทวีกุล แล้วก็นายแพทย์พงศักดิ์นะคะ ก็จะเป็นผู้ถือหุ้นรองลงมานะคะ ในสัดส่วนคนละ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่ชำระแล้วนะคะ ก็อ้างอิงจากการปิดสมุดทะเบียนของวันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสาม นะคะ ทางฝ่ายนะคะ ประเมินการซื้อหุ้นชัยโยของผู้บริหารคอมเซเว่นทั้งสองท่านนะคะ ก็คาดจะเป็นการต่อยอดนะคะ ของธุรกิจให้กันและกันนะคะ ระหว่างคอมเซเว่นนะคะเอ่อ Next Capital หรือ เอ็น แคป นะคะ แล้วก็ชัยโยนะคะ ที่จะเป็นการหนุนการเติบโตนะคะ ให้มีลักษณะก้าวกระโดดในอนาคตค่ะ ทางฝ่ายอยู่ระหว่างประเมินนะคะ ผลจากการเข้าซื้อหุ้นชัยโยของทางผู้บริหารคอมเซเว่นนะคะ จึงเบื้องต้นก็ยังไม่ได้รวมอยู่ในประมาณการนะคะ แล้วก็คงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Advance นะคะ ก็วันนี้นะคะมีการ วันนี้นะคะก็มีการแจ้งจดหมายต่อตลาดนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าข้อพิพาทนะคะระหว่าง ดี พี ซี นะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยนะคะแล้วก็ทางด้าน แคท หรือกสทนะคะเอ่อตามที่กสทเนี่ยได้เสนอ ข้อพิพาทนะคะต่อสถาบันอนุญาโตตุลาการไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกหนึ่งนะคะโดย ดี พี ซี นะคะได้รับคำชี้ขาดจาก คณะอนุญาโตตุลาการนะคะให้ยกคำเสนอข้อพิพาทนะคะก็จะเป็นผลทำให้ทางด้าน ดี พี ซี เองนะคะบริษัทย่อยของ Advance เนี่ย ไม่ต้องส่งมอบเครื่องแล้วก็อุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะอันได้แก่เสาโทรคมนาคม สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ต้นตู้คอนเทนเนอร์ สามพันสิบสอง ตู้แหล่งจ่ายไฟระบบคงสิทธิ์เลขหมายระบบ call center ที่ ดี พี ซี ขอใช้งานร่วมกับ Advance นะคะรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็ค่าเสียโอกาสทางธุรกิจต่อเนื่องนับจากวันที่ยื่นคำเสนอข้อพิพาทเดือนละหนึ่งร้อยสิบหกล้านบาทนะคะพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ตรงนี้นะคะทางฝ่ายมองเป็นกลางนะคะต่อประเด็นดังกล่าวนะคะหลังทางด้านกสทหรือ แคท เองนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดนะคะต่อศาลปกครองกลางได้นะคะภายในเก้าสิบวันนะคะหากไม่เห็นด้วยนะคะ ดังนั้นก็ยังไม่รวมอยู่ในประมาณการนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะภายใต้การประมาณการเดิมนะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว Advance นะคะประเมินราคาพื้นฐานปีหกสี่ที่สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะจากการเป็นผู้นำตลาดนะคะที่มีผลดำเนินงานสม่ำเสมอค่ะ
ต่อไปเป็นตัว ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ก็เราก็คาดการกำไรในไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดพัน นะครับก็ลดลงจาก quarter สามครับ ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อแต่ดีขึ้นจาก ไตรมาสสี่ปีก่อนนะครับหลักๆก็คือใน quarter สี่เนี่ย เอ่อจึงมีการปิดซ่อมบำรุงโรงปิโตรเคมีนะครับปริมาณขายก็เลยหายไปแม้ว่า spread นี่ดีขึ้นมากนะครับ spread ปิโตรเคมีนี่ต้องบอกเป็นทรงที่ดี อุปสงค์ยังฟื้นตัวได้ดีนะครับแต่ผลลบจากปริมาณขายที่ปิดซ่อมโรงงานเนี่ยยังกดดันกำไรปิโตรเคมีวัสดุก่อสร้างอ่อนลงเพราะเป็น low season ครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ก็อ่อนลงตามฤดูกาลเช่นกันนะครับมองว่าในปีหกสี่ปีนี้นะครับ ธุรกิจปิโตรเคมีซึ่งเป็นธุรกิจที่มีสัดส่วนของกำไรมากนะครับเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเป็นแรงหนุนของกำไรโดยรวมของปูนซีเมนต์ไทยนะครับดูจากอุปสงค์ก็ฟื้นตัวอุปทานใหม่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าปีก่อนมอง spread หรือส่วนต่างผลิตภัณฑ์ดีขึ้นต่อเนื่องราคาน้ำมันปรับขึ้นช่วงนี้อาจจะทำให้ต้นทุนเนี่ยนาฟท่าปรับขึ้นแต่อุปสงค์น้ำมันยังถูกกดดันด้วยโควิดนะครับราคาน้ำมันก็ไม่น่าขึ้นได้มากปริมาณขายปิโตรเคมีปีนี้ยังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากการกำลังการผลิตใหม่จาก เอ็ม โอ ซี แล้วก็ไม่มีการปิดซ่อมบำรุงเหมือนเช่นปีหกสามนะครับวัสดุก่อสร้างยังต้อง ใช้ความพยายามเรื่องบริหารต้นทุนนะครับเรื่องของรายได้ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับยังเป็นการก่อสร้างซบเซาบรรจุภัณฑ์น่าจะเติบโตได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากกำลังการผลิตใหม่การซื้อกิจการใหม่ภาพรวมกำไรโดยรวมยังเติบโต หกเปอร์เซ็นต์ จากแรงหนุนปิโตรเคมีแนะนำซื้อนะครับมองว่ากำไร คิว สี่ ยังดูดีแล้วก็ปีนี้กำไรโมเมนตัมยังไปได้ดีครับราคาพื้นฐาน สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะในส่วนของตัวทองคำนะคะ ภาพราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะก็เห็นราคาทองคำเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะจากที่ลงไปทดสอบแถวระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยได้รับแรงหนุนจากในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะคือตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐนะคะประจำสัปดาห์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะโดยเพิ่มขึ้นไปที่ระดับ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เป็นจุดสูงสุดเมื่อเทียบกับ ช่วง วันที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมานะคะประกอบกับ ในเรื่องของมุมมองจากประธานเฟดนะคะนายเจอโรมพาวเวลในเรื่องของการที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแรงหนุนกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในช่วงเช้านี้เนี่ย การประกาศรายละเอียดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะจากว่าว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะคะนายโจไบเดนที่ชื่อว่า American Rescue Plan เนี่ยวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะคะก็เป็นอีกปัจจัยที่เป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำตอนนี้ก็สามารถยืนเหนือระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้นะคะเรามองว่าน่าจะยังเป็นปัจจัยที่เป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีลุ้นที่จะขึ้นกลับขึ้นไปทดสอบ แถวๆบริเวณแนวต้านระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงต้องจับตาดู ในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะถึงแม้ว่าจะชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะหลังจากที่มีการประกาศในเรื่องของตัว Stimulus Plan ออกมานะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถ้าไปดูในส่วนของ เอส พี ดี อาร์ นะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่เนี่ยมีการกลับมา ขายทองคำออกมาค่อนข้างมากนะคะประมาณ สิบจุดสองหนึ่ง ตันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะอาจจะต้องจับตาทิศทางของการปรับพอร์ตการลงทุนของ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเบื้องต้นเรามองว่าระยะสั้นราคาทองคำยังมีลุ้นในทิศทางขึ้นนะคะ โดยคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามดูกันต่อก็คือในเรื่องของตัวเลขค้าปลีกนะคะของสหรัฐรวมถึงตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะแล้วก็ ในเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะของมอมิชิแกนนะคะซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยโดยรวมคาดว่าจะออกมาดีนะคะก็อาจจะเป็น แรงถ่วงราคาทองคำให้มีความผันผวนได้บ้างนะคะแต่เรายังมองว่ามีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ แนวต้านที่ให้ไว้นะคะแถวๆระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า สำหรับระยะสั้นนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะดังนั้นเนี่ย ระหว่างวันเราจึงแนะนำให้ Trading Long นะคะในส่วนของ จี โอ เอส สองหนึ่ง นะคะในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะเนื่องจากว่า จี โอ เอส สองหนึ่ง เนี่ย เป็นพรีเมียมนะคะเหนือราคาสปอตประมาณ ห้า เหรียญค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของมุมมองของตลาดนะคะหุ้นแล้วก็ในส่วนของตัวทองคำรวมถึงหุ้นรายตัวนะคะ